ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเสริมขึ้นมานะครับ นอกเหนือจากบทเรียนหลักนะครับ ก็จะเป็นการสอนวิธีการโหลด เสียงนะครับ ภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ เพื่อไปใช้ในงาน โปรเจกต์การตัดต่อวิดีโอของเรานะครับ ว่าเอ้ยเราจะไปหาจากไหนมาดีนะครับ หรือว่า ต้องเอามาจากยังไงต้องโหลดยังไงนะครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางงานเนี่ยเราใช้ในเชิงพาณิชย์ถูกไหมครับ หรือว่าไปใช้งานออก สื่อต่างๆอย่างเงี้ยมันอาจจะให้ติดเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ มันก็เสี่ยงพอสมควรนะครับ บางอันก็อาจจะใช้งานได้เลยไม่มีปัญหาใช้ส่งอาจารย์อย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นนะครับ ต้อง ไปซีเรียสเรื่องพวกนั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูดีกว่าครับว่าเราจะไปหาจากแหล่งไหนได้บ้างนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ เพราะว่า Google เราเนี่ยมีทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ใช้วิธี search นะครับ ใช้ keyword ในการ search พวกวิดีโอต่างๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย พวก short video เนี่ย5วิ10วิ20วิเนี่ยสั้นๆเนี่ย เขาเรียกว่า footage นะครับ footage เราจะใช้คำว่า footage เนี่ยเป็นหลักนะครับ คราวนี้เราก็จะมีเว็บไซต์เนี่ยที่แจกพวก footage อย่างเงี้ยเยอะมากนะครับ แบบมีเป็นล้านๆวิดีโอเลย เราก็พิมพ์ลงไปเลยครับ footage นะครับ footage ครับ footage คราวนี้เราไม่ควร search เป็นภาษา ไทยนะครับ ให้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก หรือใครจะไปสร้าง footage เองก็ได้ครับ ไปถ่ายวิดีโอมาเอง ก็เป็น footage นะครับ แล้วก็ free download นี่ครับ แล้วก็ enter เห็นไหมครับ ก็จะมีเว็บประมาณ 2 เว็บนะครับ ที่ใช้กันหลักๆนะครับ ก็จะมีเว็บ video นะครับ video.net เห็นไหมครับ อ่านว่า video ก็ได้นะ .net อะไรประมาณนี้นะครับ สมมติเปิดไปเว็บหนึ่งแล้ว อีกเว็บหนึ่งครับ มันอาจจะเป็นคำพ้องเสียงกับ Pixel นะครับ อ่านว่าอะไรครับ Pexel นะครับไม่ใช่ Pixel Pexel เปิดขึ้นมา 2 เว็บนี้นะครับ ส่วนมาที่ 2 เว็บนี้ 2 เว็บนี้เป็น footage ที่ มีเยอะนะ มีคลัง footage เยอะ แล้วก็นอกจากจะมีวิดีโอเนี่ย ก็จะมีเสียงให้โหลดด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างโหลดง่ายด้วยนะครับ โหลดง่าย แต่ footage บางตัวเนี่ยก็ต้องซื้อนะครับ ต้องซื้อสมมติว่าผมจะหา footage เกี่ยวกับทะเลครับ ก็ใช้คำว่า sea ลงไป อันนี้เอาเว็บนี้ก่อนนะครับ Videvo นะครับ videvo.net เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าฟรีเห็นไหมครับฟรีฟรีแล้วก็พรีเมียมก็คือต้องซื้อนะครับ ที่จริงแล้วฟรีบางอันเราก็โอเคใช้งานได้ครับ แต่บางอย่างเฮ้ยเราอยากได้พรีเมียมอ่ะ มันสวยอ่ะ อย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมซื้อนะครับ เราก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ เราเลือก 1080p นะครับ ให้มันตรงกับงานของเรานะครับ ถ้างานใคร 4K ก็เลือก 4K ไปนะครับ คราวนี้เราเลือก เอา free clip นะครับ เอา free clip ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ license นะครับ license แบบไหน คราวนี้ แต่ละคนก็ต้องไปอ่าน license ของตัวเองเอานะครับ อันนี้ก็เป็นประเภทนะให้เลือกจะเป็นประเภทอะไรนะครับ มีสัตว์ธุรกิจ อะไรอะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมเมือง ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เราเลือกทะเล สมมติว่าเราเลือกแล้วจะเอา คนเดินทะเลตรงนี้ เราคลิกไปเลยครับ แล้วกดฟรีดาวน์โหลด นี่ครับดาวน์โหลดเลยแค่นี้เอง ง่ายไหมครับ ง่าย นะครับ ถ้าใครอยากจะ สมัครสมาชิกก็ได้นะครับ แล้วก็ ซื้อพรีเมียมไม่ได้ซื้อแบบพรีเมียมไว้ใช้งานนะครับ จะได้ไหนฮะกดคลิกเลย สบายๆ กดดาวน์โหลด คราวนี้เราต้องดู นะครับว่า license เป็นแบบไหนนะครับ เราต้องอ่านเอาครับ จะมี royalty นะครับ ฟรีแล้วก็ use in all project and media นะครับ ดูด้วยว่าเฮ้ย มันใช้แบบไหนนะครับ ได้บ้างนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราจะใช้งานแบบเชิงพาณิชย์จริงๆ ก็คงต้องใช้แบบพรีเมียมนะครับ ซื้อที่มันสามารถเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดู ไปดูอีกเว็บหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ Pexels ครับ Pexels สมมติว่าเอารูป ท้องฟ้าแล้วกันนะครับ sky Pexels ก็ ง่ายเหมือนกันนะครับ เราก็เลือก เอาไหนดีกว่า เอาอันนี้แล้วกัน ปึ๊บ ก็กดดาวน์โหลดได้เลย เราสามารถบริจาคให้ได้นะครับ บริจาคให้ ผู้ทำวิดีโอขึ้นมานะครับ กดดาวน์โหลด แต่ Pexels นี่อาจจะเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันไม่บอกรายละเอียดนะครับ ของวิดีโอให้ชัดเจน แล้วก็ตัวกรองไม่มีตัวกรองนะครับ ตัวกรองไม่เจอ คลิกไปครับ กดดาวน์โหลด ตัวกรองมันมาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนที่เราจะดาวน์โหลด เนี่ย มันก็ ลำบากตรงนี้นิดนึง กดดาวน์โหลดไปปุ๊บครับ นี่ครับ ก็ขึ้นมาเหมือนกันให้ดาวน์โหลดง่ายๆครับ ต่อมาเรามาที่วิดีโอก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่ง คราวนี้เราอยากจะเอา music นะครับ music เอา sad แล้วกันนะครับ music ร้องไห้ sad พอมาที่ music เนี่ย มันวิ่งมาที่ iStock Photo เห็นไหมครับ คือพูดง่ายมันมาที่นี่ มันต้องซื้ออะพูดง่ายๆครับ มาที่ตรงนี้ มันต้องซื้อนะครับ เนี่ย มันต้องซื้อ มีฟรีไหม หาฟรีก่อน ไม่มีฟรี เห็นไหมครับ ไม่มีฟรี คนเนี้ย มาวิ่งที่ iStock Photo มันไม่มีฟรี คราวนี้มาที่วิดีโอเนี่ย มันมีฟรีครับ เห็นไหมครับ มันมีฟรี คราวนี้เราก็ฟังก่อน ฟังได้นะครับ กดฟัง นี่ เข้าไปดูรายละเอียดของเสียงหน่อย ครับ ก็มีลายเส้นให้อ่านเหมือนเดิมนะครับ กดคลิกดาวน์โหลด คราวนี้ก็จะมีดนตรีให้ดูด้วยนะครับ ว่าจังหวะความเร็วเท่าไหร่ 82 BPM นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ง่ายๆเลยจบ นะครับ เสียง วิดีโอ นะครับ มี motion graphic ด้วย นะครับ แล้วก็ภาพเราก็หาจากใน Google ก็ได้ครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไร คราวนี้มาที่ภาพนะครับ กลับไปที่ Google อีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้เราได้ภาพ เราได้เสียง ได้วิดีโอแล้ว ต่อไปเป็นภาพนะครับ ภาพเนี่ยเราเอาจากเว็บไหนนะครับ เว็บที่ฮิตที่สุดก็คือ Freepik ก็กด Search Google ไปครับ FREEPIK Freepik นะครับ เข้ามาปุ๊บ Freepik เนี่ยก็จะเป็นเว็บที่ ทุกคนทำงานกราฟิกเนี่ยจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามี Layout ฟรีให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ สะดวกสบายมาก ตอนนี้เราอยากได้ รูปภาพเกี่ยวกับทะเลC อันนี้เราก็มีให้เลือกนะครับ เห็นไหมครับ มีหมวดให้เลือกเป็นเวกเตอร์ เป็น photo เป็น PSD มาเป็นไอคอนนะครับ แล้วก็ฟรี คราวนี้เราจะได้ photo รูป แล้วก็ฟรีด้วย เห็นไหมครับ เราก็เลือกเลยจะรูปไหนนะครับ โอ้โห มันมีมากกว่าเป็นล้านรูป มันเป็นล้านรูปนะครับ หาตาเหลือกเลยเนี่ย รูปทะเลอย่างเดียวมี 36,000เราเลือก แล้วฟรีด้วยนะ 36,000เห็นไหมครับ ลองแบบเสียตังค์คลิกเสียตังค์ดู พอคลิกเสียตังค์ผมมี 200,000 กว่ารูปให้เลือกเลย ตาลาย คราวนี้เราเลือกสักรูปหนึ่งปึ๊บ อย่าลืมนะครับ มันก็มี license เหมือนเดิมนะครับ ให้เราอ่านนะครับ ว่า license เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ รูปภาพนี้ ก็กดดาวน์โหลด กดฟรีดาวน์โหลด นี่ครับ ก็เสร็จแล้วดาวน์โหลดรูปภาพไปใช้งานได้เลย จบ ก็จบแล้วนะครับ ว่าเราจะไปหารูปภาพ ไปหาเสียง ไปหาวิดีโอ เพื่อมาทำในงานโปรเจกต์งานของเรายังไงนะครับ